แล้วจ้าอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการหุ้นเฮฮาครับประจำวันนี้ครับ 19 พฤศจิกายน 2556 แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะฮะ คุยกันทุกวันนะคุณผู้ชมเจอการเมืองบดบังรัศมีไปหมดอยู่ตั้งนานแล้วครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องติดตามนี่วันนี้นอกเหนือจากเรื่องของการเมืองที่มีการชุมนุมของพรรคปชปใช่ไหมเขาเรียกว่าม็อบประชาธิปไตยตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคุณผู้ชมนะนี่เดี๋ยวต้องดูกันอีกนะครับเดี๋ยวมีม็อบนปชเพิ่มเติมด้วยนะคุณผู้ชมนะ แล้วก็วันนี้ต้องมาดูครับว่า2ม็อบนี้เขาจะว่าอย่างไรนะครับแต่ประเด็นหนึ่งประเด็นครับที่เรากำลังติดตามอยู่นะฮะตอนนี้กระแสนกหวีดครับคุณผู้ชมครับโอ้โห มาแรงแรงเลยคุณผู้ชม เดี๋ยว โอ้ย จะเป่าไปถึงไหนเนี่ย อะไร
แจกใบแดง
เอ้าเอาออกโอ้จบไปเลิก
เอา
เอาก็แจกใบแดงอะ
ก็เขาบอกเป่าครั้งหนึ่งโดนใบแดงทีหนึ่ง
ใบแดงไหน
อ้าวโดน100
100แหม จริงๆเลยถ้าเป็นคุณทาริ
ตามกระแสไงตามกระแส
กระแสวันนี้โอ้ใช่นะช่วงนี้กระแสนกหวีดนี่มา
ถูกต้องถูกต้องนี่นกหวีด มันก็เหมือนเหรียญน่ะเหรียญก็มีสองด้านตรงเราแกเอาหัวหรือก้อย
ยังไงฮะ เอาหัว อ๋อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่นี่ยังไม่ได้โยน
ตลกนะเรา
เอาหัวก้อยเอาหัวก้อย
เอาก้อยละ
แน่ออกก้อยเห็นไหม
ให้เรื่องฟังก่อน
ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีสองข้างตลอด ไม่ว่าจะเป็นข้างศาล ไม่ว่าจะเป็นข้างสว ตอนนี้มันกำลังเป็นประเด็นอยู่พี่น้องเอ้ย
เอาละจะขนาดนั้นเลย
พี่น้อง
อะไร
ฮะ
เดี๋ยวก่อน ถามก่อน
ครับ
นี่เป็นอะไรเนี่ย
เป่าครับ
เป็นเป่าเหรอกรรมการเหรอ
เป่าครับเป่าอ๋อครับ
เป่าอ๋อเป่านกหวีดนี่
ครับ
อันนั้นเป่าแล้วอันนั้นเป่าดับคนละอย่างกันเดี๋ยวอะไรเนี่ยเป่าฟุตบอลคู่ไหนมาบ้างเนี่ย
ครับ คู่นี้ครับ
ครับ
ระหว่างสวสสกับศาลครับ
แกก็อยู่เขาไม่ได้นะ
สองข้างพี่น้อง
นิสัย
พี่น้องต้องดูตอนนี้เป็นกรณีนะครับ มี3ทางเลือกที่ศาลจะตัดสิน
เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องอธิบายคุณผู้ชมนิดนึงก่อนแล้วกันนะเรื่องราวของสิ่งที่จับตานะครับหนึ่งการเมืองที่เขามีการเป่านกหวีดกันเนี่ยต้องบอกกันนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยเป็นประเด็นอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าล่าสุดนี่มีคนไปเป่าใส่คุณธาริศเพ็งดิต
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วคุณธาริศเพ็งดิตนี่บอกออกมาเลย ว่าเป่านกหวีดผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายผิดกฎหมาย
จ่ายต้องปรับเท่าไหร่
100 บาทเมื่อกี้ใบแดงไป100 บาท
ฮะ ใช่ฮะใช่ฮะอันนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราเล่นกันเมื่อกี้นะครับ
100 บาท100 บาท
ซึ่งเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย
แต่เขาจี้นะ
จี้อะไร
จี้เลยตอนนี้ทำไมคุณปลอดประสบทำไมเขาไม่โดน100 เอาเห็นม็อบไปเป่าคุณ
หลายคนบอก
ปอนประสบอยู่พักหนึ่ง
แล้วหลังๆคุณปประสบสู้ไง
คนปอนประสบหยิบมาหน้ายิ้มหน่อย
แล้ว เป่า
เป่าเบาๆด้วย
คือเป่าคืนคือเป่าคืน
เป่าคืน นกหวีดเป็นร้อย
นะคะอันนั้นคืออันแรกกับอีกอันหนึ่งที่เขากำลังจับตาดูครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องราวของศาลรัฐธรรมนูญอันนี้กดดันหุ้นด้วยครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะมีการตัดสินนะครับว่าที่มาของสวครับมันผิดรัฐธรรมนูญมาตรา68หรือไม่เฮ้ยคืออะไรยังไงอ้าวอธิบายให้ฟังด้วยมาเนี่ย
อันแรก วันนี้อธิบายให้ฟังออกมาได้3หน้า
ยังไงฮะ
หน้าที่หนึ่ง
เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไอตัวของรัฐธรรมนูญนี้เนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยสว
ฮะ
มาจากการทั้งสรรหาแล้วก็การเลือกตั้ง
ถูกต้องมีทั้งสองอย่าง
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีสสกับสวเนี่ยโหวตออกมานะครับในสภาบอกว่าสวทั้งหมดเนี่ยควรมาจากการเลือกตั้งและเป็นประเด็นอยู่
ถูกต้องโหวตยกมือ ควรมาจากการเลือกตั้ง
แล้วเขาก็มาฟ้องกันอยู่นะขณะนี้แล้ววันนี้ฮะถึงวันที่ศาลจะตัดสินมีออกมา3หน้าคือ
ถูกต้อง 3หน้าก็เลยจะมาอธิบายให้ฟัง
มีอะไรหน้าอะไรบ้างครับ
หน้าที่หนึ่ง
ครับผม
หน้ามึน ไม่ใช่เหรอ
หน้ามึนเลยอ่ะ
เอาใหม่แก้ใหม่
เอาไป
หน้าที่หนึ่ง
ครับ
หน้าไม่เอาดีกว่าไม่เล่นน่ากลัวอ่ะเอางี้ออกมา3หน้า
อะไร อ่ะ
หน้าที่หนึ่ง
หน้าฮาวายเอียนฮะ
ฮาวาเอียน
แล้วก็
มิดเลเวอร์
จะบ้าละไอ้น้ำพิซซ่าคนละอย่างกันเอาจริงๆ
เอาจริงๆเอาจริง หน้าที่หนึ่ง
ครับ
ที่มาของสสถ้าออกมาว่า
สว
ไม่ผิดอะไรเลย
ถ้าไม่ผิดอะไรเลยจะเกิดอะไรขึ้น
ทุกอย่างจบสวก็มาจากการเลือกตั้งอย่างเดียว
ใช่ครับ คุณผู้ชม ไม่ผิดอะไรเลยทุกอย่างอาจจะจบนะครับแต่ว่าสวเนี่ยต้องมาจากการ
เรียบ ไม่จบ ไม่จบ
เชื่อกันไหมล่ะจบหรือไม่จบก็ว่าไป
ไม่จบ ไม่จบไม่จบ
อะไรใครไม่จบ
ถ้าออกหน้านี้นะ หุ้นทางไกลเนี่ยดี
ทำไมอ่ะ
รับรองฟันธง
ทำไมอ่ะ
เชื่อเด้อ รีโมทจากทางไกลได้แน่นอน
ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ตรงนั้นนะ
อย่าลืมโหวตผ่านด้วยนะนิรโทษนิรโทษ
เดี๋ยว ยกไปเลย
เขากลัวกันอย่างนี้
เรียบ
แต่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าอันนี้เขากลัวไม่รู้ในประเทศไทยไม่มีจริงหรอก
ไม่ ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่มี
ไม่มีมีที่ไหน มีที่ไหน
สภาเฮ้ยสภา
เฮ้ย
ไอ้นี่ไม่มี
ไม่มี ผู้ชมล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่น
อันนี้ถ้าออกมาคือไม่ผิด
ไม่ก็ไม่ผิดคุณอาจจะวิ่งหรือเปล่าอันนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือไม่ผิด คนอาจจะวิ่ง นี่คือหน้าที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งอันที่สอง
หน้าที่สอง
ครับ
กระบวนการผิด ไอ้พวกนี้ไงเสียบบัตรแทน
ศาล อาจจะตัดสินว่ากระบวนการในการได้มาซึ่งไอ้ตัวโจทย์เนี้ยเนี่ยตัวโจทย์นี้เนี่ย
กระบวนการผิด คะแนนเสียงพวก เนี่ย ถูกต้องผิด
ผิด เพราะยังไงทำไม
มาจากการอันเนี้ยกระบวนการผิดคือเสียบบัตรแทนกัน
โอ้ เป็นเสียประธานพันกัน
รวบรัดพรบลักหลับตอนตี 4อะไรอย่างงี้รวบรัดตัดความเสร็จเรียบร้อย
คือที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับเขาก็มองว่าเอ๊ะกระบวนการผิดหรือเปล่ารวบรัดกันไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้อันนี้ถ้าศาลตัดสินว่ากระบวนการผิดจะเกิดอะไรขึ้น
ใช่ ถ้าออกหน้านี้นะ
ครับ
เริ่มใหม่ ฝ่ายค้านก็ยื่นถอดถอนไป
อาจจะคือก็อาจจะต้องไปเริ่มใหม่เข้าสภาตั้งต้นใหม่
ใช่ใช่ ส่งให้วุฒิสภาตั้งต้นใหม่เลย
และทีนี้เนี่ย ฝ่ายค้านก็อาจจะไปยื่นถอดถอนพวกเนี้ยพวกสส300กว่าคนสวอีก10กว่าคนอะไรเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องยื่นใหม่ยื่นถอดถอนเลย
ครับผมใช่ครับ
นี่ถ้ากระบวนการผิดซึ่ง
แต่ว่าอันนี้ต้องไปยื่นต่อวุฒิสภาเพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะส่งผลดีกับหุ้นไทยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนักก็ใช้เวลายืดเวลาไปอีก
เสียเวลา ก็ยืดเวลาใช้เวลากันอีก
เราก็ไม่รู้ว่าจะถอดถอนได้หรือเปล่าอันนี้
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญ
แต่ถ้าเกิดว่าออกมาแล้วก็หน้าสุดท้าย
หน้าสุดท้ายนี่สำคัญ
ครับ
ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับหน้าสุดท้ายผิด
68 อันนี้ มีทางเดียวเลย ยุบพรรค เหมือนกรณีนู้นกรณีที่ผ่านมายุบพรรค
ใช่ครับคือถ้าผิดมาตรา68ปุ๊บเนี่ยก็คือว่าสสผิดอาจจะเกิดกรณีการยุบพรรคขึ้นมาได้
แต่ต้องจับตาดูมันมีหลายอย่าง
ยังไงฮะ
ยุบพรรคเนี่ยส่งผลดีกับพรรคบางพรรค
ยังไง
อันนี้ถือว่าเข้าตีนเลย
ยังไงฮะ
เข้าตีนเลยเพราะว่า ต้องไปดูไส้ในจริงๆเขาต้องยื่นอภิปรายยุบสภาไม่ได้
คืออันนี้คือถ้ายุบพรรคปุ๊บเนี่ยสส300คนเนี่ยเคว้ง
เคว้ง
เพราะว่าไม่มีพรรคอยู่ไง
กลายเป็นสสสัมภเวสี ไม่มีพรรคอยู่แล้วไงจะไปไหน
ดูแกใช้ศัพท์ดูแกใช้ศัพท์
มีอยู่พรรคเดียวเท่านั้นที่อยากจะให้300คนนี้ไปอยู่ประมาณ300คนนี้อยู่
พรรคอะไร
พักผ่อนกันเถอะ300คนนะครับพักบ้าง
ประชาชนทั้งประเทศอยากเฮ้ยเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่
<laughs> พักผ่อนนะ เขาต้องทำอย่างนี้คือ อีกประมาณ300คนเนี่ยต้องไปหาพรรคอยู่ให้ได้ภายในเวลา
ต้องหาพรรคอยู่ใหม่ภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้
ไม่งั้นเข้าสภาไม่ได้ไงจะไปโหวตยกมือไม่ได้
ใช่ครับคือต้องหาพรรคอยู่ใหม่นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหาพรรคอยู่ไม่ได้เนี่ยก็เข้าไปโหวตในสภาไม่ได้
เข้าไปโหวตไม่ได้ซึ่งเป็นผลดีกับฝ่ายค้าน
เพราะว่าฝ่ายค้านกำลังทำอะไรครับ
ฝ่ายค้านเนี่ยกำลังยื่นอภิปราย
ไม่ไว้วางใจ
ไม่ไว้วางใจ แล้วกลายเป็นฝ่ายค้านจะคะแนนนำทันทีเลย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เอาคะแนนเยอะกว่าไง
ก็คือ300คนโหวตไม่ได้สมมติว่าไม่มีพรรคอยู่เข้าสภาโหวตไม่ได้
อี100คะแนนนั่นก็กลายเป็นเสียงข้างมากไง
โอ้ และอาจจะทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ผ่านปุ๊บอาจจะต้องยุบสภาคือ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
มองเกมกันไปอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็น step
ก็อาจจะเกิดสุญญากาศหรืออะไรก็ว่ากันไปฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นการมองเกมที่มันเกิดขึ้นมาหลังจากถ้าเกิดว่าศาลตัดสินว่าผิดรัฐธรรมนูญมาตรา68ที่
ถูกต้อง
ตรงนี้แหละ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าตลาดหุ้นเขาก็กำลังดูอยู่ว่าจะออกมาในหน้าไหนอย่างไร
สิ่งที่สสห่วงในตอนนี้
ครับ
มากที่สุด
คือ
จะได้เงินเดือนไหม ถ้าสมมติยุบแล้ว
<laughs> ไอ้บ้า
ลอยๆไปอย่างเงี้ย
เขาอำนาจต้องอยู่ก่อนเขามองอำนาจมากกว่าเงินพวกนี้
อ๋อยังอยู่ ยังมีสิทธิ์สสอยู่ได้สิทธิ์คุ้มครองสสอยู่แต่ยังไม่มีพรรคอยู่
ประมาณนั้น รอดไป รอดไป
แต่แกเชื่อเหอะว่าพรรคเล็กๆเนี่ยจะคึกคักมาก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามันออกหน้านี้นะ
เพราะว่า
อ้าวก็จะไปอยู่พรรคนู้นพรรคนี้กัน
อาจจะ วิ่งเข้าไปอยู่ในพรรคนะครับคุณผู้ชมครับคือเขาก็ก่อตั้งพรรคมาแล้วไงแล้วคนไม่เยอะก็อาจจะมีการซื้อพรรคอะไรก็ว่าไป
ถูกต้อง
เป็นทางออกก็ไม่รู้ฮะ
ไป นี่คือสามหน้าสามหน้า
สามหน้าดูกันไปครับ
สามหน้าสามหน้า
การเมืองกังวลอย่างเงี้ยฮะโอกาสที่จะออกหลายคนมองว่าออกหน้าไหน
น่าจะออกหน้าที่สอง
อ๋อเหรอ
น่าจะออกนะครับกระบวนการผิด
ณวันนี้ครับนักลงทุนหลายฝ่ายคิดว่าน่าจะออกหน้าที่2แต่ก็ไม่รู้ฮะว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นอย่างไรฮะพรุ่งนี้คุณผู้ชมจำเป็นที่จะต้องติดตามกันดูนะครับ
ใช่ใช่ พรุ่งนี้สำคัญพรุ่งนี้สำคัญพรุ่งนี้สำคัญ
ใช่ฮะขณะที่ทางด้านของเสื้อแดงครับนปช.ก็ออกมาบอกครับว่าอาจจะไม่ยอมรับอำนาจศาลไม่เอานะมันจะสร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับต้องจบนะครับ
ถูกต้องไม่จบไม่จบ จบจบจบต้องจบดูเดี๋ยวปัญหาการเมืองวุ่นวายอย่างเงี้ย
นะฮะ จบปริญญา
ตายเลยทำพี่ตันผมอีชิตันเลื่อนเทรดไปเลย
ทำไม
นู่นเลยไตรมาสที่1ปี57
ปกติแกเลือกวันเลยนะ11 12 13
แกดูจับงูจับหญิงจับซาจับหมดแล้วตอนนี้
จับหญิงนี่จับที่ไหน
จับที่แถว RCA ไม่ใช่
ไม่มี จับงู
จับ หญิงภาษาจีนพี่น้องประมาณนี้จับไปเรื่อยๆแกที่แรกแกกะว่าจะประมาณสักเดือนธันวา
11 12 13คือเลขจะสวยไง
11 12 13เรียง
ทีนี้แกบอกว่าต้องเลื่อนละอะไร
ตอนนี้สวยเลย ปีหน้าสวยเลยตอนนี้
ไม่รู้ว่า
ปีนี้สวยไม่ออกแล้ว
วันไหนแต่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ว่าไงเนี่ย
ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์พี่นกจรัมพรบอกว่าไม่กลัวการเมืองไม่กลัวไม่ต้องกลัวเชื่อว่าปีหน้า Market Cap เนี่ย IPO แสนล้าน
คือ IPO จะเข้าใหม่ปีหน้าอีกแสนล้าน
มาจากไหนรู้ไหม
มาจากไหนอ่ะ
เศรษฐกิจลุ่มน้ำโขง
เฮ้ยเศรษฐกิจลุ่มน้ำโขงครับคุณผู้ชม
ลาวกัมพูชาพม่าจีนเวียดนาม
ใช่อันนี้เขาเรียกกันรวมๆกันว่าพวก GMS
G นั่นแหละ
นะฮะ
GMS
นะฮะโอเค
กลุ่มเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง
โอ้ทำไมอ่ะเขาจะมา
กลุ่มพวกนี้มัน มีโอกาสมากที่จะน่าสนใจในการลงทุนใหม่เนี่ย
คือในประเทศไม่สนแล้วอ่ะ
ไม่สนมองข้างนอกแล้ว
เขาบอกว่ากลุ่มนี้ประมาณสัก
ตอนนี้อาศัย
20,000 ล้าน Market Cap 20,000 ล้านซึ่ง
โอ้โห อย่างน้อยๆเนี่ย GDP บ้านเขาก็ดีกว่าบ้านเราอ่ะ ถูกไหม แต
ก็เลยไปบ้านเขาดีกว่า
กต่างกับบ้านเราอย่างสิ้นเชิง
บ้านเราเป็นคนเป็นหนี้เยอะคุณผู้ชม
ส่วนหุ้นไม่กลัวร้อนวันนี้
อะไรฮะ
แนะนำตัวนี้วันนี้เข้าตลาดเทรดวันแรก
อะไรฮะ
เมกาวีแค่
เมกาวีแค่เอาจริงครับคุณผู้ชมครับเมกาเขาทำยาครับมียาทำอะไรบ้างนะยา
ครับ ทำยาอันนี้ ก็เนี่ยที่ทำลำยองเมาเสียสติเมื่อคืน
นั่นมันยาดองไอ้บ้า
ไม่ใช่เหรอ
จริงๆเลยนะฮะก็ถือว่า
ชื่อเต็มๆเมกาไลฟ์ไซแอน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ตัวนี้ ปิดเทรดเมื่อเช้านะ 18.70 บาท สูงกว่า IPO 6.86%
IPO เขา17 บาท 50 สตางค์นี่คุณผู้ชมนิดนึงคือวันนี้เนี่ยเขามีการขาย big lot ของผู้ถือหุ้นออกมานะครับคุณผู้ชมครับก็ขายให้กับกลุ่มนักลงทุนนะฮะ Mindo Asia Investment Limited ครับก็พวกนี้ฮะมีกองทุนพวก Lombard Asia VI นะครับก็อยู่ในนั้นครับคุณผู้ชมครับก็ติดตามดูกันต่อไปแล้วกันนะฮะว่าเอ๊ะมันจะมีความมั่นใจอะไรอยู่หรือเปล่าแต่คุณผู้ชมเล่น IPO ดูไว้นะครับว่าราคาเปิดฮะถ้ายังไม่สามารถที่จะยืนเหนือราคาเปิดได้ก็ต้องมีการระมัดระวังเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวล่ะนี่ก็คือภาพรวมที่บอกไป
ที่มาของนกหวีดราคาถูกได้มาจากไหนรู้ไหม
อะไร ยังไงฮะ
มาจากจีน
ฮะ
มาจากจีน
จริงจริงจริงจีนนี่อุ้ยล่าสุดนี่จีนนี่เขาประกาศเรื่องของนี่พรรคคอมมิวนิสต์ประกาศเลย
ถูกต้อง มีนักวิเคราะห์ออกมาวิเคราะห์เลยว่า ที่ประกาศอย่างเงี้ยนะส่งผลดีกับเศรษฐกิจโลกแน่นอนนโยบายอะไรรู้ไหม
การปฏิรูปเศรษฐกิจของเขา ยังไงฮะ นโยบายอะไรครับ
รถคันแรก
นโยบายรถคันแรกทุยไอ้บ้าประเทศไทยเนี่ยส่งผลแย่มากเลย
ไม่ใช่ นโยบายเพิ่มประชากร
จากเดิมมีลูก1คนเป็น2คนครับคุณผู้ชมครับ
อุปโภคบริโภคจะเยอะขึ้นการสถาบันการเงินจะเยอะขึ้นแล้วก็พวกอุตสาหกรรมรถเนี่ยจะเยอะขึ้น
นี่เขาบอกว่า
ระยะยาวนะระยะยาวนะ
มันจะมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นของจีนครับ เฮ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะลองติดตามดูแล้วกัน
ในขณะที่ศาสตราจารย์ทางด้านเศรษฐศาสตร์อย่างพอล คุปแมนท่านนี้
นะฮะ
เพิ่งได้รางวัลโนเบลไป
พอคุกแม่นนะฮะ
ใช่ใช่
แล้วทีนี้เวลาเขาคุกแม่นแล้วเขาเจ็บมือไหม
เจ็บมือแหละแหละมันจะเจ็บทุย
แหลมหน่อย
พอคุปแมนเนี่ยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ทางด้านการเงินที่ดีเลยเขาบอกว่าแนะเลยว่าประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเดินหน้าใช้ QE ต่อไป เพราะว่ามันต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อว่าอย่างนี้เพื่อว่าลดความวิตกกังวลเรื่องปัญหาหนี้
ครับผม
รัฐบาลตอนนี้อัดฉีดกันเยอะไง
หนุนเรื่อง QE ตอนนี้ใครเล่น QE บ้างคุณผู้ชมญี่ปุ่นก็เล่นสหรัฐก็เล่นยุโรปก็เล่นนะครับ
เล่นกันหมดเล่นกันหมด เล่นหมด
นะฮะเป็นไงล่ะเล่นทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมเขาบอกว่าหนุนอัดฉีดต่อไปแล้วแต่
หนุนเลยหนุนเลยอันนี้ต้องหนุน
นะครับ อะไรอีกเนี่ย
จอดซ้ายพี่จอดซ้ายจอดซ้ายชิดไหนด้วย
นี่ตกลงแกเป็นกรรมการบอลหรือแกเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ผมโบกรถอะพี่
นั่นไง
โบกรถอยู่
นั่นไง นั่นไง
พี่เอ้ยรายได้ดีมากเลยแถวม็อบเนี่ยผมโบก ทางรถเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวต้องโบกอะพี่ทางนี้จอดทางนี้
โอ้โห โหไอเราก็นึกว่ากรรมการอะไรช่วงนี้นกหวีดกำลังดังไงคุณผู้ชมมาดูกันนิดนึงครับบล.โกลเบกให้หุ้นอะไรไว้ดีกว่าบล.โกลเบกให้ไว้ก็คือ SCC ครับคุณผู้ชมครับนี่ให้ราคาเป้าหมายถึง552 บาทเลยนะโอ้โหขนาดนั้นเลยทีเดียวครับคือเขาบอกว่าแนวโน้มผลประกอบการในปี57ครับยังสามารถเติบโตได้อย่างดีนะครับเนื่องจากได้รับปัจจัยหนุนจากโครงการขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวลุ้นกันนะว่า2ล้านล้านจะจบได้หรือเปล่านะครับในการลงทุนของภาคเอกชนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็รวมไปถึงปีหน้าจะมีการกำลังการผลิตปูนซีเมนต์กว่า28ล้านตันเฮ้ยเยอะนะครับจากปัจจุบัน 24-25 ล้านตันครับคุณผู้ชมครับธุรกิจกระดาษดีขึ้นครับธุรกิจปิโตรเคมีแนวโน้มการฟื้นตัวกลับเข้ามาครับเขาก็คงประมาณการกำไรสุทธินะฮะปี56นะครับก็อยู่ประมาณสัก 35,504 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหว่ากันไปละจ้าส่วนตลาดหุ้นไทยครับคุณผู้ชมครับดูกันนะฮะว่าอย่าให้หลุด 1,410.14 1414 นะครับส่วนแนวต้านนะครับต้องผ่าน 1425 กับ 1430 ไปก่อนการเมืองยังคงกดดันครับเพราะฉะนั้นเล่นหุ้นก็ดูกันให้ดีแล้วกันนะครับเนี่ยฮะภาพรวมของตลาดหุ้นไทยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยหลายคนนะฮะเป่านกหวีดเป่าแล้วเป่าอีกนะฮะจนกระทั่งมท.1 อะไรอ่ะ
เอาเมื่อกี้เห็นกระดาษมันหล่นอยู่ท่าหน้าเนี่ยมหาไทย แผ่นเนี้ย
มท.1ออกมาพูดเลยอ่ะ
เนี่ย
เอ้ยแกออกมาชู
เห็นมันหล่นอยู่หน้ามท.1แผ่นเนี้ย
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยทำเหมือนมท.1แกบอกว่าอย่ามาปัญญาอ่อนเหมือนแมงสาบอะไรอ่ะทำไมหรอแมลงสาบเข้าบ้านแกหรืออะไรยังไงหรอฮะ
โอ้โอ้โหคุณนายแมลงสาบตัวใหญ่
แมลงสาบ คุณผู้ชม
ห้องลูกค้า
การเมืองมันไม่มีใครบอกได้หรอกครับว่าอะไรคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งสติอยู่บนพื้นฐานการลงทุนกันให้ดีแล้วกันนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
คุณนายแมลง